ก็ไม่มีพื้นที่ที่จะวางนะคะ เราก็วางประมาณนี้เลยนะคะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ นี่ อันนี้เราล้างแล้วนะ มันจะไม่เค็มมากนะคะ ถ้าเราไม่ล้างนี่ยิ่ง โอ้โห ไม่ต้องใส่อะไรเลย เค็มเลย อืม อืม อร่อย อืม มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ล้างแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ กินง่ายๆ อืม อืม อร่อย อืม ไม่รู้จะวางตรงไหนเลย อร่อย อร่อย พริกอันนี้มันจะไม่เผ็ดนะคะ รสชาติมันจะออก รสเต้าเจี้ยวอ่ะ เค็ม หวาน แล้วก็อมเผ็ดของพริก พริกอันเนี้ย เค็มเต้าเจี้ยว แล้วก็หวาน แล้วก็เผ็ด มัน อืม สุดยอด ยายวาดบอกน้องแมวจ้า แมวยิ้มบอกสวัสดียายวาดค่ะ อืม มาค่ะ กินข้าวกันนะคะ เต็มปากเลย <laughs> มีแต่มะเขืออย่างเดียว มะเขือนี่ก็อ่อนอยู่ มะเขือตังปลานะตังปลาอร่อย จะมีตังปลา แต่พี่ไม่มีตังกวา มะเขือก็ได้ ยิ่งมีอันนั้นเองนะ มะเขือลูกเล็กๆอ่ะมะเขือสีสีม่วงสีขาวสีเขียวว่าลูกเล็กๆแล้วก็ ขมิ้นขมิ้นอ่อนอ่ะอร่อย ปกติมันจะมีอันนั้นด้วย สวัสดีค่ะ Hello Hello my friend F F นะคะ thank you so much นะคะ thank you thank you ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ คนที่อยู่ข้างบนแล้วก็ที่ลงมาข้างล่างนะคะ I love you.